เป็นเรื่องแล้วแฟนๆบางส่วนไม่ปลื้มหลังใหม่ดาวิกาเรียกพีพีแบบนี้เกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกแล้วค่ะเมื่อนางเอกสาวใหม่ดาวิกาเรียกพีพีว่าลูกสาวโดยข้อความดังกล่าวได้ถูกโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ระบุว่าค่อนข้างจะน่ารำคาญนะตอนใหม่ดาวิกาเรียกน้องสาวก็ทีนึงละคือทำไมเรียกลูกชายน้องชายไม่ได้อยากทราบเหตุผลค่ะในเมื่อน้องก็คือผู้ชายหลังจากที่ทวิตเตอร์ดังกล่าวโพสต์ข้อความนั้นต่างมีชาวเน็ตคนอื่นๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายถามน้องก่อนไหมคะก่อนที่จะออกความคิดเห็นแทนน้องอะค่ะอย่าต้องให้คนไม่ชอบน้องเพราะคุณเลยค่ะมันไม่เกี่ยวค่ะคนรู้จักการสนิทกันไม่แปลกค่ะอย่าทำตัวคิดแทนน้องเลยค่ะอย่าทำให้คนไม่ชอบน้องเพราะความคิดของเธอเลยอันนี้เราไม่แน่ใจค่ะว่าหลังกล้องเป็นยังไงรู้เท่าทุกคนรู้เลยว่าเขาสนิทเอ็นดูกันระดับหนึ่งแต่ในพื้นที่สาธารณะก็ไม่ควรอยู่ดีค่ะถึงคนที่ถูกเรียกจะไม่ใช่น้องที่เราชอบเราก็ยังคิดว่าไม่ควรหากกลุ่มคนนั้นจะไม่มีความคิดในเรื่องพื้นฐานแล้วยังไร้เหตุผลขนาดนั้นก็สุดแล้วแต่เธอค่ะเราควรคาดหวังอะไรจากเขาได้อีกตรกะเหมือนป้าพี่สาวแม่เราเลยค่ะที่ใช้คำว่าสนิทแล้วจะปฏิบัติไม่มีมารยาทใส่ยังไงก็ได้ใช้คำว่าเหตุผลว่าเพราะรักเพราะเอ็นดูถามคนอื่นด้วยค่ะว่ามีมารยาทไหม